สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง สังคมคุณภาพ มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิต ทุกท่านครับคำว่าสังคมหากขยายความหมายถึงการมารวมตัวกันของผู้คน ความเป็นอยู่ การใช้ชีวิต การประกอบธุรกิจ คำว่าสังคมนั้นเราไม่มีวันหลีกหนีหาย เพราะเราเป็นคน เราเป็นมนุษย์ที่เติบโตขึ้นมา จบการศึกษามา เราก็ต้องอยู่ในสังคมหรือเข้าสังคม แม้กระทั่งบางครั้งอาจจะต้องปลีกวิเวกหรือไปใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียวตามป่าเขา หรือจะเป็นผู้หาความสงบให้กับชีวิต ก็จะมีสังคมเล็กๆเกิดขึ้น ยุคปัจจุบันที่แพร่หลายกระจายตัวไปทั่วโลกนั่นคือสังคมออนไลน์ ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสังคมออนไลน์ onsite นะฮะหรือว่าออฟไลน์เนี่ย หากเกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึกของผู้คน การที่เราต้องการจะให้มีคุณภาพของสังคมเกิดขึ้น มนุษย์นั้นเพียงมีความรับผิดชอบ บ้านเมืองของเราก็จะน่าอยู่ แต่แน่นอนครับคำว่าสังคมคุณภาพยังแยกย่อย ยังมีหัวข้ออีกมากมายนัก การที่เราเห็นเด่นชัดว่ามนุษย์นั้นมีความรับผิดชอบ มีวินัย มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ หากทุกสรรพสิ่งที่กล่าวมารวมตัวอยู่ภายใต้คำว่า mindset นะครับ มนุษย์เราทุกคนไม่ว่าจะชนชาติใดวัยขนาดไหน หากมีการวางเบ้าหลอมให้ตั้งแต่ทารกน้อยเติบใหญ่เติบโตขึ้นมาเป็นเด็กน้อย มี mindset ที่ดีนั่นคือ แนวทางการคิด วิธีการพูด กระบวนการทำ สามเสาหลักอยู่ภายใต้กรอบของคำว่าความรับผิดชอบต่อสังคม ผู้นำครอบครัว สมาชิกในครอบครัว คนทุกคนในครอบครัว หากมีวิธีคิดที่ถูกต้อง มีวิธีมองที่สดใส มีการพูดจาฟังแล้วจิตใจนั้นได้ดี มีแต่ความสุข เกิดความฉ่ำเย็น จะก่อให้เกิดสังคมคุณภาพได้อย่างมากมาย เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าสังคมคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวชุมชนสังคมหน่วยงานบริษัทห้างร้านประเทศชาติ ล้วนเป็นที่ต้องการครับ เพียงแค่ทุกคนนั้นมีความรับผิดชอบและวินัย นี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ